สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดดวงดีๆแบบนี้ค่ะ ดวงดีรับเดือนธันวาหมอช้าง เผยราศีมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตมาก คู่ครองให้โชค เตือนราศีถูกโกง หมอช้างเปิดดวง 12 ราศีเดือนสุดท้ายของปีที่คนมักประมาท ช่วงทิ้งทวนของปีต้องระวัง ราศีดวงดีเดือนธันวาคม ราศีที่มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตมาก ราศีคู่ครองให้โชค ราศีปังเรื่องงานเงินโชคลาภ ราศีถูกหลอกถูกโกง หมอช้างทศพรทำนายดวง 12 ราศีในเดือนธันวาคม 2566 ในรายการแฉล่าสุดว่าเรามักประมาทเดือนสุดท้าย ช่วงทิ้งทวนของปีต้องระวัง เหมือนรอยต่อดวง พวกชงเก่าเกาอยู่ อย่าเพิ่งลืมตัว พวกระกาเจ้าภาพปีนี้ระกาชวดมะเมียเถาะ อย่าประมาททำบุญไหว้พระที่สบายใจ เพื่อลดความแรงดวงดาวส่งท้ายมาอัปเดตดวงเดือนธันวาคม ราศีเมษจังหวะดวงดีส่งท้ายปี ราหูออกไปแล้ว ช่วงรายได้เยอะ ฝากเตือนรายจ่ายก็เยอะ การงานจะปังมาก โอกาสความสำเร็จได้เฉลิมฉลองเรื่องงานเรื่องความรักในฤดูหนาวนี้มาแรง ราศีพฤษภ ใครชอบลงทุนเสี่ยงมีโอกาสมีโชคจากการเสี่ยงเดือนธันวาคม เตือนเรื่องงานจะวุ่นวาย เปลี่ยนแปลงหลายอย่างเรื่องความรักก็ต้องดูแลมากขึ้น จะเด่นเรื่องโชคลาภเป็นหลัก ราศีเมถุน การเงินก็ดี การงานก็ก้าวหน้าเดือนธันวาคมมีโอกาสร่วมหุ้นลงทุนมีโอกาสใหม่ๆ เกิดการเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าที่ดี เตือนความขัดแย้งทะเลาะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนความรัก 3 วันดี 4 วันทะเลาะ ราศีกรกฎเด่นเรื่องโชคลาภเดือนสุดท้ายของปี งานแนวโน้มเปลี่ยนไปทิศทางที่ดี มีตัวช่วยเรื่องงาน คนช่วยเรื่องธุรกิจ ช่วยเรื่องความรัก มีพ่อแม่สื่อช่วยจบปี 66 อย่างสวยงาม ราศีสิงห์เตือนเสียทรัพย์ ถูกขโมยของ ถูกหลอก ถูกโกง เดือนธันวาคม เตือนเยอะหน่อย แต่ข้อดีรายได้ก็ยังดี ช่องทางหาเงิน อยู่ในเกณฑ์ดี การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลง มีดวงดาวส่งเสริม มีโปรเจกต์ใหม่หลายอย่างเดือนธันวาคม ความรักก็ดี ราศีกันย์สวัสดิการชีวิตดีขึ้นงานแม้ราหูเพิ่งเข้า แต่เปลี่ยนแปลงทางที่ดี ยังไม่ส่งผลแรง เตือนการพูดคุยเจรจาจะมีข้อผิดพลาด ราหูหมายถึงเงาความเข้าใจผิดจะมีกระทบกระทั่งเรื่องความรักขึ้นได้ ราศีตุลราศีดวงดีเดือนธันวาคม มีความก้าวหน้า เรื่องเงินจะโดดเด่นมาก มีโอกาสหาเงิน หารายได้เข้ามาหลายทาง เรื่องงานราหูออกไป ดาวพฤหัสสว่างมาก ทำให้เกิดความเมตตาจากผู้ใหญ่เกื้อหนุน เกิดความก้าวหน้าที่ดี ความรักเป็นช่วงเทศกาลสละโสด เปิดตัว มีความรักที่ลงตัว คนโสดเจอคนที่ใช่ ตัวจริง ราศีตุลดีมากในเดือนธันวาคม ราศีพิจิก เด่นเรื่องโชคลาภ มีโอกาสหยิบจับได้เงินก้อนเข้ามา เดือนธันวาคม รอลุ้นจะมีเงินที่อาจลงทุนไปแล้วยังไม่ได้ จะเข้ามา แต่เรื่องงานต้องระวังความขัดแย้งความรัก ระวังหงุดหงิดง่าย บางเรื่องไม่ต้องพูดทุกเรื่อง ทดไว้ในใจ ราศีธนูเหมือนได้มาแล้วเสียไป กึ่งทุกขอลาภ ต้องระวัง เรื่องงานอาจหงุดหงิดใจร้อน เปลี่ยนแปลงบางอย่าง แต่ดาวเปลี่ยนมกราคม จะส่งผลดี ความรักอันตราย ช่วงอ่อนไหว เรื่องเล็กเรื่องเล็กน้อยๆ จะมีปัญหาตามมา ราศีมังกร เน้นการโปรโมทเลื่อนขั้นตำแหน่ง โอกาสความก้าวหน้าดี งานประจำมีข่าวดีใหม่ๆ ความรัก ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ราศีกุม มีเรื่องเสียเงิน ความแรงพระราหูเพิ่งมา ส่งผลราศีกุมโดยตรง มีเรื่องเสียเงินก้อนโตเกิดขึ้น ต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดี เรื่องงานลงตัว ธันวานี้มีข่าวดีเข้ามาหลายอย่างความรัก คู่ครองจะให้โชค ความรักส่งเสริม มีความรักเซอร์ไพรส์ไม่ทันตั้งตัว ราศีมีนแม้พระราหูเข้า แต่เป็นราศีที่มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตมาก ราหูให้เงินก้อนโตมาก แต่เตือนเรื่องสุขภาพเรื่องเงิน การเดินทางส่งผลดีมาก เดินทางไกลต่างประเทศ ออนไลน์เดือนธันวา จังหวะดวงดาวทำให้การงานแข็งแรง เห็นลู่ทางใหม่ๆ Lucky in Game ไม่ Lucky in Love ความรัก โสดก็โฟกัสเรื่องงาน คนมีแฟนประคับประคองไป ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ